คุณเคยคิดไหมว่า การโกหกเพียงครั้งเดียว จะนำพาชีวิตไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึงได้อย่างไร ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าผลกรรม ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวน กดไลค์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ งั้นไปฟังกันเลย ร้านค้าของมานพช่วงเย็น ลูกค้าเริ่มซา มานพเดินไปมาอย่างกระสับกระส่าย มองดูสมุดบัญชี <sighs> ช่วงนี้ยอดตกจริงๆเลย สงสัยต้องหาทางกระตุ้นยอดขายใหม่ซะแล้ว นงนภัสเดินออกมาจากหลังร้านพร้อมถาดขนม พี่มานพคะ มาพักกินขนมก่อนสิคะ ดูเครียดๆนะคะ มีอะไรหรือเปล่า มานพยิ้มฝืนๆ เปล่าหรอกนง พี่แค่คิดเรื่องร้านน่ะ ในใจคิด จะบอกนงได้ยังไงว่าเราเอาเงินเก็บไปลงทุนกับเพื่อน แล้วขาดทุนไปเยอะ ไม่อยากให้นงเป็นห่วง อ๋อ นง พรุ่งนี้พี่คงต้องออกไปดูของที่ต่างจังหวัดสัก2-3 วันนะ มีสินค้าตัวใหม่น่าสนใจ จริงๆ แล้ว มานพจะไปพักผ่อนกับเพื่อนที่หัวหิน นงนภัสสีหน้าเป็นห่วง ตั้ง2-3 วันเลยเหรอคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ชายหาดหัวหิน มานพกำลังนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนและฟ้าใส เพื่อน ไงวะมานพ มาเที่ยวกับน้องฟ้าใสนี่สบายใจดีกว่าอยู่ร้านเยอะเลยดิ มานพหัวเราะ แน่นอนสิ อยู่กับฟ้าใสนี่โลกสดใสขึ้นเยอะเลย ฟ้าใส ยิ้มหวาน พี่มานพพูดอะไรคะ ฟ้าใสก็แค่มาช่วยงานที่ร้านเฉยๆ มานพหยิบสร้อยทองเส้นเล็กๆออกมา นี่จ้ะฟ้าใส พี่ซื้อให้เป็นของขวัญที่มาช่วยงานพี่ ในใจคิด เงินที่ต้องเอาไปจ่ายค่าของเข้าร้าน แต่ใช้เอามาซื้อของให้ฟ้าใสแทน ฟ้าใส ตาเป็นประกาย ขอบคุณค่ะพี่มานพ ที่ร้านค้า นงนภัสกำลังคุยโทรศัพท์กับซัพพลายเออร์ด้วยสีหน้าตกใจ นงนภัส อะไรนะคะ ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยเหรอคะ แต่ที่มานพบอกว่าจัดการแล้วนี่คะ วางสายโทรศัพท์ด้วยมือสั่น นี่มันอะไรกัน เงินค่าของเข้าร้านหายไปไหนหมด ในขณะเดียวกัน มานพกลับมาถึงร้านด้วยท่าทีร่าเริง
กลับมาแล้วจ้ะนง ของใหม่ที่จะเอาเข้ามาร้านก็น่าสนใจมากเลยนะ
นงนภัสน้ำตาคลอ พี่มานพบ เงินค่าของที่ต้องจ่ายซัพพลายเออร์หายไปไหนคะ เขาโทรมาทวงแล้ว มานพหน้าซีดเผือด
คือพี่
ที่ร้าน มานพพยายามแก้ตัว แต่นงนภัสไม่เชื่ออีกแล้ว นงนภัส พี่โกหกหนูมาตลอดใช่ไหมคะ เรื่องไปดูของที่ต่างจังหวัดก็ไม่จริง เงินก็หายไปไหนหมดคะ มานพ นงฟังพี่ก่อนนะ พี่แค่ลงทุนผิดพลาดไปหน่อย ในขณะนั้น ฟ้าใสเดินเข้ามาที่ร้านกำลังจะทักทายมานพแต่มองเห็นสร้อยที่ใส่อยู่บนคอของนงนภัสซึ่งเหมือนกับสร้อยที่มานพให้เธอ ฟ้าใสเผลอพูดออกมา อ้าว พี่มานพซื้อสร้อยแบบเดียวกับของฟ้าใสให้นงด้วยหรอคะ นงนภัสหันขวับไปมองฟ้าใสและสร้อยที่คอ ก่อนจะมองมานพด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด นงนภัสเสียงเย็นชา นี่สินะ สินค้าตัวใหม่ของพี่มานพ ร้านค้าของมานพที่กำลังจะถูกปิดกิจการ มานพดูซูบผอมและเศร้าหมอง นงนภัสกำลังเก็บของส่วนตัว มานพพยายามเดินเข้าไปหานงนภัส นง พี่ขอโทษจริงๆนะ พี่ผิดไปแล้ว พี่ไม่น่าโกหกเลย นงนภัสไม่หันมามอง คำว่าขอโทษมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วค่ะพี่มานพ ความเชื่อใจมันพังไปแล้ว ลูกค้าหลายคนเดินผ่านหน้าร้านมองด้วยสายตาดูถูก เพราะข่าวเรื่องมานพโกหกภรรยา และมีปัญหาเรื่องเงิน เริ่มแพร่สะพัดทำให้ไม่มีใครอยากค้าขายด้วย ฟ้าใสเองก็ลาออกไปแล้ว มานพเหลือตัวคนเดียว พร้อมหนี้สินและธุรกิจที่พังทลาย มานพนั่งทรุดลง นี่แหละนะ เวรกรรมจากการโกหก มันตามมาเร็วกว่าที่คิดจริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังสำหรับเรื่องราวของมานพ นงนภัสและฟ้าใส ในเรื่องเวรกรรมตามสนองที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้ หลายคนคงอินจนต้องอุทานว่า เอาดีๆนะ หรือไม่ก็คิดในใจว่า เกินต้าน กับเรื่องราวที่พลิกผัน ชนิดที่ว่า คนจริง 2025 อย่างนงนภัสเธอจัดการทุกอย่างได้แบบเหนือชั้นจริง ๆ ค่ะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การโกหกไม่เคยเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่มันคือการสร้างปัญหาที่ซับซ้อนและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับคำโบราณที่ว่า โกหกคำเดียวระกำไปถึงชาติหน้า ยิ่งเราโกหกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพันธนาการตัวเองไว้กับความจริงที่เจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดคือ ความซื่อสัตย์นั่นแหละค่ะ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของทุกความสัมพันธ์ ทั้งกับคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือกับตัวเราเองจำไว้เสมอนะคะว่า เวรกรรมไม่ได้ตามเราแค่ในชาติหน้า แต่บางทีก็มาแบบติดจรวด ชนิดที่ว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง ได้ทันตาเห็นเลยค่ะ และบางครั้งผลกรรมนั้นก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดเดาได้เสมอไป เพราะมันอาจจะซับซ้อนและหักมุมยิ่งกว่าละครที่เราดูเสียอีก เพราะฉะนั้นคิดจะทำอะไรก็ขอให้คิดให้ดีๆก่อนนะคะ วันนี้เรื่องเล่าผลกรรมขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นคติเตือนใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าผลกรรม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและแง่คิดดีๆ ที่จะมาเตือนใจคุณในทุกสัปดาห์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ